หมูห้าใช่ไหม
โอเคหมูห้าให้พี่ปุ้ยให้ให้พี่ปุ้ยงงไปแล้วกู
มีหมูห้าอ่ะ
อ่ะ
รอครึ่งชั่วโมงกินห้านาที
อืมขอโทษขอโทษที่ทำให้รอ
หมูห้านี่ได้แล้วนะ
อ่าได้แล้ว
คุณนี่มาอีกนะจะได้มาช่วย เออดีดี
เออพี่บอกว่าพรุ่งนี้กูต้องมาอีกแล้วไม่ทำงานกัน
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพาไปเที่ยวผับ
ขอบคุณน้องเมย์แล้วก็ขอบคุณน้องอะไรคะ
แอร์ค่ะ
แล้วก็เพิ่มน้องบ้านลูกค้าหน่อยฮะ
เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
กินค่ะ
น้องอะไรนะ
คิมเบอรี่
พิมพ์
อ๋อ น้องคิมเบอร์รี่คิมเบอร์เลอร์นั่นล่ะ
อ่า
ตายแล้ว
FC อ่า อะไรนะ
ลืมชื่อจริงกันไปหมดเลยนี่อีดอกตั้งชื่อเนี่ย
ตอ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 คนสวยหมู่เก้าค่ะ
อ่า
อ่า อะไรนะ
นิคมอุตสาหกรรม
คนสวยหมู่เก้า
อ๋อ
คนสวยเก้านิ้ว
โอ
เอ๊ะอันนี้ห้าตอนห้าครับ
้ ปาโถขนาดผมยังไม่ถึงเลย
เจ๊เบียร์เอาหมูขึ้นมา
แค่
เออเดี๋ยวก่อนเมย์แป๊บนึงแป๊บนึงนะแม่ไหว้เหรอลูก
สามกำโผ
นี่
แป๊บหนึ่งไอ้ดอกกูทำไม่ทันครับผมอาทอนห้าสิบเจเจ
เนี่ยนี่อันนั้นย่างหน่อยก็ได้
ของแม่ห้าสิบนะ
ลูกค้าหมดแล้ว
น้ำจิ้มชูรสห้าโลไหมแม่ใช่ค่ะ ใส่ไปสิบแม่งเลยค่ะ นี่เทไปฟู่เดียวไปเลย
เราเรา เราอร่อยไม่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 พึ่งชูรส
เอาให้ลูกค้าหมอยล่วงไปด้วยแหละ ต่อไปของใครหมดแล้วใช่ไหมของแม่
อร่อยไม่พึ่งชูรสค่ะ พึ่งอายิโนโมโตะ
ใช่ ตาชดาค่ะเลิศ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 
พึ่งรสดี รสดีใส่ไหม
แม่เอาอะไรลูกชิ้นกับปูอัดใช่ไหมโอเค
หมดเตาแล้วเจ๊เบียร์
โอ้ นี่นี่ไปแล้วนี่
เออ
ได้ได้มาหนึ่งถุงเนี่ยกลับแล้ว
ลองลงราดน้ำจิ้มนิดเดียวนิดเดียว.
จิบกิ้วหน่อย